สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เกิดอยากจะทำคลิป haul วิดีโอหรือว่าเอ่อวิดีโอที่เห่อของที่ซื้อมาในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงวันสองวันวันนี้ซื้อเครื่องสำอางเยอะมาก ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็ด้านหลังอันนี้คือ Makeup Collection ของมัดเอง ก็มีหลายคนถามเข้ามานะว่า มีเครื่องสำอางเยอะไหม ไม่เยอะนะอย่างที่เห็น โอเค ก็เริ่มจากของที่ซื้อมาจากวัตสันก่อนนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเอง ผิวค่อนข้างจะขาดน้ำก็คือผิวมันเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมันนะคะ เกิดจาก หลายๆสาเหตุ รวมทั้งอากาศที่มันแบบมันแปรปรวนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เลย อันนี้ซื้อมาเป็น สองอันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แล้วก็ข้างในอย่างละเออในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมี อย่างละสองแผ่นนะคะ เป็นมาสของ My Beauty Diary แล้วก็อันนี้ Pure Beauty อันนี้เป็นแปะตรงใต้ตานะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นของที่สั่งจากอินเทอร์เน็ต ก็มีอันนี้ นี่ นะคะ Coastal Scents นะคะ eighty-eight Original Palette ก็อย่างที่หลายๆคนฮิตๆกันแหละ มันก็จะเป็น palette อย่างนี้นะคะ ไว้ นี่มันจะมีกระจกอยู่ข้างบน แล้วก็มีสีทั้งหมด แปดสิบแปด สี ซื้ออันนี้มาก็รู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเราจะ ฟาดอะไรให้ได้ดูกันอีกนะคะ แล้วก็มีอันนี้ Neutrogena Healthy Skin Liquid Makeup นะคะ เป็น รองพื้นที่อันนี้ซื้อตามพี่โมเมนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ Revlon Photo Ready แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศร้อน มันเยิ้ม ก็เลยหาที่มันเปลี่ยนแปลงดูบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่ร้านแถมมาให้เป็น โลชั่นของ Murad นะคะ รักษาสิว แล้วก็อันนี้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำเงินของ Tarte นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ แบรนด์เครื่องสำอางทางเกาหลีเนี่ย ลดราคากันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวทั้ง อี ทู ดี The Face Shop Tony Moly อะไรเงี้ย คือเขากำลังจะเหมือนแบบปรับรูปโฉมของร้านนะคะ เขาก็เลยเนี่ย สองแบรนด์นี้นะคะ The Face Shop กับ Tony Moly วันนี้ไปก็ได้ Tony Moly มาเดียวเอง เพราะว่ายังไม่รู้จะซื้ออะไร อันนี้มันจะเป็นเนี่ยน่ารักมากเลยอะ มันเหมือนปากกาแบบไฮไลท์อะไรงี้ไหม แต่มันเป็นเหมือนเป็นลิปบาล์มที่มีสีเล็กน้อยอะค่ะ มันจะเป็นสีแบบแดงระเรื่อ ก็ สำหรับไว้พกทาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ The Face Shop แบรนด์โปรด ช่วงนี้นะเขาลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้าน ก็เลย ดูดิ ชอบ sheet mask รุ่นนี้มาก Pearl นะคะ แต่ว่าเนี่ยได้ข่าวว่าเขาจะไม่เอารุ่นนี้เข้ามาเมืองไทยแล้ว เหมือนแบบเขาจะเปลี่ยน packaging หรืออะไร something ที่มันเป็นออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ ราคาเท่าเดิม เจ็ดสิบห้า บาท แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราลองใช้แล้วอะเราก็ยังชอบรุ่นนี้อยู่ เราก็เลยจัดรุ่นนี้มาเนี่ย สองวันก็ประมาณ สิบสอง แผ่นนะคะ มากันจนลูกบวชเลย แล้วก็รุ่นใหม่ก็ซื้อมาสองแผ่นนะคะ เป็น อะโลเวรากับมังบีน รู้สึกก่อนหน้านี้จะมีไรซ์อะไรสักอย่างหนึ่งด้วย แต่ว่าใช้ไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นมาตรงรอบปาก เอ๊ะ ตรงเนี้ยนะคะ บำรุงริมฝีปากจะได้ทาลิปแล้วไม่ตกร่อง อ้อ แล้วก็สุดท้ายแล้ววันนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์มาก็เลยไป ลอฟนะคะ ก็แน่นอนล่ะ ไปลอฟก็ Catrice แน่นอน Catrice จะเป็นเครื่องสำอางของเยอรมันหรือเปล่า มั้งนะ ใช่ปะล่ะ เยอรมนีถูกต้องค่ะ ก็คือคราวก่อนเนี่ยมันไปซื้อลิปสติกอันนี้มาแล้วแบบปลาบปลื้มมาก อันนี้เป็นลิปรุ่น Ultimate Color นะคะ สี หนึ่งเจ็ดศูนย์ After Work Wine สีแบบน่ากลัว แต่แบบว่าทาออกมาแล้วชิคมากๆ มันเป็นสีอย่างนี้ ดูดิ แดงแบบเกือบดำอะค่ะ เลือดหมูเหรอ นั่นแหละ เข้มๆ แล้วก็เนื้อเนื้อลิปดีมาก ทาแล้วไม่ตกร่องไม่อะไรเลย อันนี้ราคาแค่ สองร้อยสิบห้า บาทเองนะคะ วันนี้ไปเดินลอฟ เอ่อ เดินที่สยามเซ็นเตอร์ ตรงที่มีบูธเล็กๆ ไม่ได้ไปที่ลอฟ เอ่อ ที่สยามดิสนะคะ ก็เลยไปสอยมาอีกสองอย่าง อันนี้ก็เป็น Catrice Made to Stay นะคะ Long Lasting Eyeshadow เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ MAC Paint Pot อะค่ะ ก็คือมันจะเป็นเหมือน Eyeshadow ที่เป็นครีมเป็นเบส แล้วก็สำหรับลงสีอื่นทับไปนะคะ อันนี้เป็นสีเงินเงิน ก็เดี๋ยวลองใช้ดีไม่ดียังไงก็จะได้เห็นกัน แล้วก็อันนี้อยากได้มากเลย เพราะว่าหลายคนรีวิวว่ามันเลิศนะคะ อันนี้คือ เอ่อ Infinite Matte นะคะ up to สิบแปด hours makeup เขาบอกว่าเป็น long lasting shine control นะคะ hydrating แล้วก็ oil free อันนี้เป็นรองพื้นสูตรปกปิดและควบคุมความมันยาวนาน สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ของ Catrice อันนี้เลือกสีเข้มสุดมาเบอร์ ศูนย์ห้าศูนย์ Sun Beige นะคะ ก็เนี่ยแหละช่วงนี้ซื้อรองพื้นสองขวด Neutrogena กับ Catrice Neutrogena ซื้อมาประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็ Catrice ซื้อมา สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ดูเดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วเดี๋ยวดีไม่ดียังไงก็จะอาจจะปล่อยรีวิวออกมานะคะ หมดแล้วสำหรับสิ่งที่ซื้อมา <laughs> ในช่วงสองวันนี้นะคะ เสียสติทีเดียว ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ปล่อยคลิปมานานมากๆแล้ว ก็เลย จะมาพูดให้ดูแบบว่า เฮ้ย เรายังอยู่นะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ มี user ใน จีบัน ก็ไปติดตาม Makeup Tutorial ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามี Makeup Tutorial เป็นของตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวจะ ใส่ลิงก์นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็ มีอยู่สองลุคที่ทำไปแล้วเนาะ ก็วันนี้นะคะสำหรับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ไม่ได้พูดนานดูสิ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีก ก็ เดี๋ยวจะมาบอกกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ